แม่เก๋ครับ
สวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับวันนี้มาตามแม่เก๋เด้อนะครับก็ขอบคุณ FC หลายๆเด้อนะครับ
ค่ะ
จ้าขอบคุณ
หลายคนก็
นี่ก็
แบ่งน้ำพี่น้ำใจให้แม่เก๋นะครับบ่ถือนำกระซ่าเพิ่นก็ให้คือเก่า
ค่ะ
ก็ถือว่า FC ใจดีฮักเนาะ
ก็เพิ่นสงสารเนาะเห็นมีเรื่องมีราวเพิ่น
นะครับ ยังมีเล่าก็วันนี้ก็มามอบอีก
เหลือโตน
2,500 คะแนนเนาะวันก็ได้ไป2,500
ค่ะ
แม่นบ่
อืม
วัน1,500 2,500 2,500เนาะ
อืม
2,500 นะ
2,500 ได้ยินว่าอยู่อืมก็
ครับก็น้ำจิตน้ำใจไม่สองมือเนาะ
ค่ะ
วันนี้2,500เมื่อวานก็2,500นะครับขอบคุณ FC หลายๆเด้อนะครับที่แบ่งปันน้ำจิตใจเมื่อกี้ ถ้าลำบากก็ FC ยังคิดฮอดเนาะเอาขอบคุณ FC แน่เมื่อกี้
ก็ขอบคุณหลายๆขอให้ได้หลายๆแล้วจ้ะ
ขอให้มีโชคเนาะ
ขอมีโชคมื้อแลงได้หลายกว่าเก่า
ขอให้มีโชคมื้อนี้
ครับซื้อน้ำไผ่ก็ถือว่ารถ
จ้ะซื้อนำผู้ใดก็ถูกหมดซุคนเลยจ้ะ ขอบคุณหลายๆที่เมื่อวาน
ทั้งพี่นัดก็หลายคนอยู่
พี่นัด เมื่อวานเหลือเงิน400คำว่าเหลือเงิน400อยู่ในกระเป๋า
เดี๋ยว
พี่นัดเอามาให้ ทุกคนเอามาให้
เราตายพอดี
ขอบคุณหลายๆรอดตายพอดีเลยจ้ะขอบคุณ
รอดตาย <chuckles> อย่าให้อย่าเศร้า
เอา ให้เอากันไว้กันไว้อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
อึบอึบกั้นใจใหญ่ๆไว้โอ้แต่เขาเจ้ายากกว่านี้ก็บ่อึดดอกแม่นเนาะ
เอาสู่ไปมันบ่เนาะบ่เป็นหยังไรก็ดีแล้วล่ะ
อ้างหัว อ้างคนเฮาติงบ่ได้เด้
เมื่อหั้นในมือผ่าแหมแต่ว่ามื้อวานเข้าอุโมงค์แล้ว
ก็ธรรมดาละ
เขารอคิวคนมันอั่ง
รอคิวเนาะ
โรงบาลคนป่วยหลาย
เอานะครับ เอาเมื่อกี้มาขึ้นเป็นไดฝันดีบ่
เมื่อคืนเกก็ฝันว่าหนอนเจาะเกคือเก่าจ้ะ
สิออกถูกเข้าบ่ฮะ
จักแล้ว
มันออก36เนาะ
ว่าออกบ้านเลขที่
บ้านเลขที่บ่ทันออกเด้26
บ้านเลขที่ หมอรวยก็คือได้ใจได้สิเอาบ้านเลขที่มาเนาะว่ะ
ข้อยมักบ้านเลขที่อยู่เด้มัน
เพราะว่าอัน
26เด้บ่ทันออก
หนอนจอมันหนอนจอในเฮียนบ่เนาะก็คือได้ใจเด้ หาย่านหลายตัวยันไม่เกี่ยวบ่ได้เงินขึ้นนำมานะ
จ้ะ
ก็เลยบ่บอกธรรมดาสิเขียนเบิดเด้ ในใจนี่คิดว่าเอ๊ะลงเลขบ้านนำบ่นะ
มันหลายตัวเนาะ
มื้อนี้ฟันไปแล้วเรามาฟังหน่อย
เกฝันว่า เกลุกขึ้นมาแล้ว มันเป็นคืออิหยัง อัน
จอนี่บ่
อิหยังจับแหมจ้ะ มันคือเป็นจั่งซี้ก็เลยเปิดไฟแล้วก็ ไอ้ตอนแรกปัดปัดก่อนนี่จ้ะ พอเปิดไฟแล้วมันเป็นหนอนเจาะเราแหม มันเป็นหนอนเจาะแขนเจาะขาเรา เราก็ปัดปัด ปัด แต่ว่ามันปัดมันก็ลงพื้นอยู่เรือนคือเก่า มันเป็นหนอนตัวน้อยน้อย มันก็ปัดปัด
ซ้ำมือจ่อหน้าวะ
อืม มันก็ปัดขึ้น แต่ว่ามันบ่ได้ขึ้นหน้าเดะจ้ะ มื้อคืนมันบ่ได้ขึ้นหน้า
นี่
มันอยู่แขน มันอยู่ขา
น้ำแขนน้ำขาอันวะ
นำแขนนำขาเราแหม แล้วก็เราก็ปัดปัด แล้วเราก็ปัดจั่งใดก็บ่ออก ก็อยู่จั่งซั้นก็ปัด ปัดแล้วก็สูน สูนแล้วก็ตื่นจ้ะ มันแบบปัดปัดปัดคือบ่ออกจักเที่ย
ศูนย์ในตัวของศูนย์เลยเนี่ย
อืม
ตัวใดล่ะ เมื่อก่อนฟันนอนเจ้าหน้านั่นออกบ้านเลขที่เนาะ
บ้านเลขที่มันยัง 26 26บ่
ในฝันก็อยู่ในเฮียนบ่
อืม
ทันออกเด้ยัง26
เนาะเอาเขียนเลขบ้านก่อนเนาะก่อนที่ลงอายุเนาะ ว่าอยู่ในบ้านเนาะ แต่ก่อนมันก็ออกน้ำบ้านนะ 326 เนาะ หมู่ 3 นะครับ ส่วนอายุแม่เก๋ก็ 43 เนาะ เตรียมเนาะ
43
เกิด พ.ศ.
25
25 เนาะ อายุก็ 43 ปี
จ้ะ
เกิดวันที่ 25
จ้ะ
แล้วก็เกี่ยวกับเลข 25 เนาะ
14 คือเก่าจ้ะ
ฮะ มัก 14 คือเก่าอยู่
มันจ่อโตเฮาแหม
เจ้ เอา 14 เนาะ จ่อเป็นโตเนาะ เลขบ้านนี่มักตัวใดเลขบ้าน มีมักบ่
เลขบ้าน
ที่ 26 คือมีตุ้ยว่าบ่
เอา 26 กับ 26
มันยัง 26
ที่ 36 เอาเนาะ 26 เนาะ
มัน 36 อ๋อ ยัง 26
ยัง 26 เอา วงตัวใดเฮา หัวเป็นตัวใดเงิน
มัก 41
ยังมัก 41 คือเก่าเนาะ ผู้ใดมักอายุมัก พ.ศ. เกิดแล้วก็ลองตามนี้เด้อนะครับ สำหรับแม่เก๋วันนี้ฝัน
มัก 30 น่ะ
ฮะ
มักอีก 30
เออ บ่ มันสิหลายโพด
เก็บมัก 30 จ้ะ
เออ ไว้มักซื้อก็ซื้อโลด
จ้ะ 30
มันสิหลายตัวเนาะ
30 เอามาจากไอ้ศาลหลักเมือง โอ้ ออกต่อกันสอง
มาออกต่อกันสองเที่ย ที่ไปจับปิงปอง ออกต่อกันสองเที่ยเลยว่ะ
ครับ
จะมัก เนาะ 30 นำเด้อจ้ะ
ก็ลองดูเนาะวันนี้เนาะ มันสิเป็นลักษณะใด หนอนจ่อคือเก่า ก็ระวังเลขเก่าบ่หั่นคือ 36 กับตัวใดก็ท่านออกหั่น มันออก 36 ก็ยังก็
36 กับ 59
กับ 659 ที่ออกไปวันหันเนาะ แต่ว่าเมื่อกี้ฝันหนอนจ่อหน้ามันออก 36 มื้อนี้ก็ฝันอยู่ในบ้านคือเก่า
บัดนี้บ่ได้จ่อหน้า
แต่ว่าจ่อขา จ่อมือ
จ่อขา
เนาะ ก็ประมาณนี้เด้อนะครับ อ่ะ เจ้าหน้าที่ละ อ่ะ โอเคนะครับ อ่ะ นะครับ ก็เป็นเลขบ้านคือเก่าเนาะ
จ้ะ
326 งวดนี้ลงให้เลยนะครับ 326 ทับ 3 อายุแม่เก๋ 43 ปีนะครับ เกิด พ.ศ. 2525 เกิดวันที่ 25 นะครับ ส่วนแม่เก๋ยังมัก 14 คือเก่า ว่าหนอนจ่อโต ก็คงจะเป็น 14 เนาะสินะครับ วันนี้ได้ว่าเลขบ้านเลขตัวใดท่านออก มีตุ้ยแล้วว่า 26 หรือซื้อ 32 ก็ได้
ค่ะ
ก็แล้วแต่ความพี่น้องมักเนาะ เออ แต่มื้อนี้ก็ระวังดี สำหรับเลขอายุเรา
ค่ะ
อายุ พ.ศ. นะครับ เพราะว่าท่านออกงวดก่อนอาจจะออกงวดนี้ก็ได้ หรือจะเป็นเลขบ้านคือเก่า
คือฝันหนอนจ่อสองรอบบ่เข้าใจ
มันก็เลขก็อยู่ในกลุ่มเก่า เกี่ยวกับตัวเจ้าอะนะ คือว่าได้ เพราะว่าเลขบ้านกับเลขอายุนี่ละ พ.ศ. เกิดนี่ละ มันสิวนอยู่กับเจ้าคือเก่านะ เดี๋ยวก่อนเจ้าฝันเจ้าหลานบอกบ้านว่าหรอ
ออก
วันนี้ก็แบบนี้ก็อาจจะมาอยู่กับอายุหรือบ้านนี้คือเก่าก็ได้ หรือ 14 คือจะว่าก็อาจเป็นไปได้กัน แล้วแต่พี่น้องพิจารณาเด้อนะ โชคดีมีชัยกันนะครับ สำหรับความฝันของแม่เก๋ งวดนี้หนอนจ่อคือเก่า หนอนน้อย หนอนตัวส่ำเก่าเจ้าจ่อหน้าบ่
หนอนส่ำเก่า
ส่ำเก่าเล่นบ่
ส่ำเก่าจ้ะ
14 ก็คือ งวดว่างหันซื้อ 14 มันบอกหนอนจ่อหน้า
ครับ ก็เดี๋ยวรอแต่ถ่าผ่าเนาะ
จ้ะ
รอคิว
ก็ดีแล้วนะ แม่เก๋เฮาก็ต้องคิดแง่ดีจักหน่อยเด้ เฮาทุกข์บ่ได้เด้ บางคนเพิ่นก็บ่มีโอกาสได้มาผ่าเด้ ไปเลยก็มี
รถเนาะ
อันนี้เฮายังมีโอกาสได้ผ่าอยู่ ถือว่าดีแล้ว เฮาอย่าไปทุกข์ปานนั้น
มันนั่นอีหยังกระดูกหักเด้ อีหยัง
ขางอบ่ได้
ขางอบ่ได้ ก็ต้องผ่าเนาะ
ค่ะ
อันนี้เฮายังมีโอกาสแก้ตัว
ขึ้นอยู่กับหมอเนาะ
ผ่าแล้วก็เซาดอก
เฮ็ดแบบใด
บางคนโอ้ย เขาเจ้าไปเลยเด้
แม่น
รถน้อยกับรถใหญ่นี่ถือว่าเจ้าดวงดีแล้ว เจ้าอย่าไปทุกข์ปานนั้นเนาะ ทุกข์หลายมันก็
ใหญ่เนาะ
มันบ่เซาดอกทุกข์มันน่ะ เออ หากำลังใจดีกว่า ตั้งใจฝันให้เอฟซี หาเงินมาซอยกัน บัวลูกบัวหลาน
ขออยู่ ขอว่า ขอว่าเมื่อวานนี่เงินคำพามาเอาเสื้อผ้าใหม่ เบิ่งหน้ากัน คำพาว่าเหลือเงิน 400 เด้เฮ้ย แล้วพอเก๋บอกว่าอยู่ในบัญชี 300 เก๋ไปขอเปลี่ยนกับอ้าย เอาสิโอนให้ แล้วอ้ายบอกว่า อ้ายก็ถือแบงค์พันมาสองใบว่าพี่นัทฝากมาให้ โอ้ รอด
รอดตาย
จังรอด ดีใจขึ้นมาเนาะ
เออ ครับ
มันสิหมดแล้วนะ
เราไปอยู่พุ้น
มันซื้อกินเนาะ
มันซื้อกิน
มันก็ซื้อกิน แต่ว่าสิค่ำเนาะ มันได้ใช้เงินเด้ อยู่โรงพยาบาลมันเปลืองอยู่เด้ ต้องกินข้าวมันบ่ มันก็ต้องกินล่ะ คนบ่กินมันก็อยู่บ่ได้ ครับ มันก็เปลืองอยู่เด้
ของป้านิดก็ให้แล้วเนาะ
บ่ฮู้ คือมัน เฮาก็เบิ่งว่า เฮาก็เบิ่งดวงเฮาอยู่ว่า เออ ราศีนั้น ก็ราศีกำลังดี แล้วก็พอมีเรื่องเนาะ
อาจจะเกี่ยวกับตัวลูกก็ได้ ว่าเกี่ยวกับเฮาก็ได้
มันก็ 19 แหม เพิ่ง 19 วันที่ 3 ธันวาเนี่ย วันที่ 3 ธันวาผ่านมา 19 ปีเต็ม
ก็ 19 เอา มันบอกว่าเธอดอก โรคภัยไข้เจ็บ เข้าดวงเนาะ นั่นน่ะเขาบอกว่า เหมือนเขาเอิ้น หมองูตายเพราะงู หมอดูก็เบิ่งดวงของบ่ได้คือกันล่ะ
เฮาบ่ได้ บ่มีสมาธิ
เออ มีสมาธิ คือหมอดูก็เบิ่งของบ่ได้คือกันนะ
บ่มีสมาธิ ญาณอิหยังก็บ่มี
เออ
ไปหมด
ไปหมดเลยเด้อ
มันไปหมด มันไปทุกอย่าง
ทุกข์เนาะ
ไป
คิดนำลูกเด้
มันไปหมดแล้ว มันบ่มีหยังเลย
คิดนำลูก
คิดนำลูกเนาะ เอา
บ่ว่าผู้ใดล่ะก็คิด
ผู้ใดก็ทุกข์คือกันล่ะแม่เก๋ ดีแล้วล่ะ เฮาต้องคิดในแง่ดี
บ่ ตอนนั้นเฮาทุกข์
เงินก็บ่มี
เงินบ่มี มันก็ยังต้องหา มันได้หาซุมื้อแหม
ผัวก็ต้อง
ก็
ขายของก็บ่ได้ขาย
ยังขาย มันยังขาย
อันนี้ก็บ่ได้ขาย
อันนี้มันหยุดหมดทุกอย่างเลย เพราะว่าพ่อจะต้องไปจมลูกเข้าห้องน้ำ ไปเช็ดตัวให้ลูก เฮาไปก็บ่ได้ เฮาคาไอ้คนน้อย
อันบ่ยากลูก
คาควาย
ก็ได้เนาะ
คาควายเนาะ เอาตันทางเนาะ ก็ถือว่าเอฟซีเมตตาหลายเนาะ
โอ้ สาธุ
ขอให้เอฟซีโชคหมานอีกเด้อ ถือนำไผก็ให้หมาน ถ้าถือนำไผก็ให้หมาน
แม่นจ้ะ สมพรปาก
ถือนำไผก็ซอยแม่เก๋
ขอให้มันเป็นจริงจ้ะ
เอฟซีเขาใจดีเบิดล่ะ
แบบเป็นกัลยาณมิตรที่ดีมากเลยจ้ะ บ่คิด
นั่นล่ะ นั่นล่ะ
ทั้งที่เฮาบ่เคยเห็นหน้ากัน
ค่ะ เขาเจ้าก็อันนั้นเนาะ
รู้จักกันในคลิปก็ขอบคุณหลายๆ จ้ะ
ครับ เอา ถือว่าเป็น
แล้วก็ขอบคุณลูกพี่ที่
ครับ
ซอย
เอาทุกอย่างเนาะ เอาก็ตั้งใจฝันให้เอฟซีล่ะ เออ ฝันดีๆ ก็บอกโลด ขอแต่เฮาบอกครูบาอาจารย์เฮา
บอกอยู่เมื่อวานบอก
ให้ซอย
ขอให้ฝันเข้าแน่เด้อจ้า อย่าปัดไปปัดมาหลาย หยัง
ซื้อง่าย ไป ซื้อง่ายเนาะ
ซื้อง่าย
บอกเพิ่นว่าบ่มี
เก็บเว้าหมดทุกอย่างเมื่อวาน
นั่นแหละครับ เอา ขอบคุณแม่เก๋หลายที่แบ่งปันแนวทาง ขอให้เอฟซีรวยๆ เด้องวดนี้
จ้ะ
ซื้อนำไผไก่ถืก
ซื้อนำผู้ใดก็ขอให้ถูก ให้เข้า ให้
ให้มีโชคกันเด้อ
จ้ะ ไอ้ทิ่มลงไปเป๊ะๆ เลยจ้ะ ตรงๆ เลย
สาธุ รวยๆ อ่ะ ประมาณครับ